น่ารัก ปลักควายจำลองนะคะ อันนี้ แม่ท้องสองตัวนะคะ ที่กลับมาสู่ฟาร์มของเราแล้ว เนี่ยค่ะ แม่ท้องสองตัว ท้องก้าวเจริญแล้วก็ท้องกับช้างอุดรนะคะ นี่ พลิก มีพลิกตัวอีก มีพลิกตัวอีก โอ้โห สุดยอด ท้องโตด้วย โอ้ ดู งานกลิ้งไปกลิ้งมา โอ้ เล่นไปลูกเล่นไปให้อิ่มเลย อันนี้เป็นปักควายแบบเราจำลองให้เขานะคะ <laughs> โอ้โห พลิกตัวอีก บึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เย็นสบาย โอ้ นี่เป็นควายแม่ท้องของเรานะคะ เป็นควายที่เราจะเอามาเป็นแม่พันธุ์กับเจ้ารุ่งโรจน์ กำลังเล่นน้ำเพิ่งมาถึงนะคะเพิ่งมาถึงตอนราวๆ9 โมงกว่าๆให้เขาเล่นน้ำก่อน เดี๋ยวมาลงให้ดูนะคะยินดีต้อนรับนะคะเด็กๆจะเลี้ยงดูเจ้าแล้วก็ต่อยอดให้ได้ดีนะคะ นี่ จะดูแลเจ้าเต็มที่เลยนะ เห็นแล้วก็รักเลยครับ